กูเป็นเจ้าเหนือหัวแท้ๆ ยังทำกับกูได้ถึงเพียงนี้ เรื่องเล่า เมื่อครั้งทรงถูกพนักงานไล่ลงจากรถราง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 พระองค์ทรงโปรดในการเสด็จประพาสแบบสามัญชนธรรมดา บางครั้งก็ทรงฉลองพระองค์แบบชาวบ้านธรรมดา และไม่มีผู้ติดตาม จนมีเรื่องเล่ากันว่า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชเกล้ารัชกาลที่ 5 ซึ่งโดยปกติพระองค์มักจะเสด็จออกตรวจตราดูแลทุกสุขของไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินของพระองค์อยู่เสมอ โดยทรงฉลองพระองค์อย่างประชาชนคนธรรมดา เสด็จปะปนไปกับประชาชนมิได้ขาด และมักเสด็จไปโดยปราศจากผู้ติดตาม มีอยู่วันหนึ่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้เสด็จขึ้นประทับรถรางของนายจอห์นลอฟตัส ที่หลักเมืองอันเป็นต้นทาง เผอิญทรงลืมเอาเงินพกติดตัวไปด้วย เมื่อรถเคลื่อนที่ออก คนเก็บเงินถามว่าจะไปลงที่ไหน ทรงตรัสว่าถนนตก คนเก็บเงินจึงบอกไปว่า ถนนตกต้องเสียเงินสลึงหนึ่ง พระองค์ตรัสว่าไม่มี รีบออกมาจากบ้านลืมเอามา ฉันมีธุระจริงๆ พรุ่งนี้จะเอามาให้ ขอฉันไปด้วยนะ คนเก็บเงินบอกว่าไม่ได้หรอก ระเบียบเขามีอย่างนี้ ขึ้นรถแล้วก็ต้องเสียเงินสิ พระองค์ตรัสว่า เถอะน่า เว้นฉันไว้สักคนคงไม่เป็นไร ไม่มีใครรู้หรอก กระเป๋าตอบว่า ไม่ได้หรอก ฉันต้องทำตามหน้าที่ อย่าหาว่าฉันใจร้ายใจดำเลยพ่อคุณ ให้พ่อไปด้วยไม่ได้หรอก มันผิดระเบียบ พระองค์ตรัสว่า ก็ฉันจะไปนี่นา บอกว่าพรุ่งนี้จะเอามาให้ เมื่อไม่เชื่อก็ตามใจ แต่ฉันต้องไปถนนตกให้ได้ ฝ่ายคนเก็บเงินก็ไม่ยอมท่าเดียว เถียงกันไปมา เผอิญคุณยายคนหนึ่งที่นั่งมาในรถคันเดียวกัน เห็นเถียงกันไปมาไม่หยุด จึงยื่นเงินสลึงหนึ่งให้ เอ้า ฉันให้ค่ารถแทนแล้วกัน คนเก็บเงินก็รับเอาไป เรื่องราวควรจะจบลงแค่นี้ แต่พอรถรางวิ่งไปจนเกือบถึงถนนตก รถม้าพระที่นั่งก็วิ่งตามไปทัน ทุกคนบนรถรางรวมทั้งคนที่เก็บเงินหันไปดู มีคนตะโกนว่าในหลวงเสด็จ ต่างคอยจ้องดูในหลวงกัน รถรางคันนั้นก็หยุด เพื่อให้รถพระที่นั่งผ่านไปก่อน แต่รถพระที่นั่งไม่เลยไป กลับมาหยุดเทียบรถรางพอดี ในหลวงซึ่งประทับมาในรถรางก็เสด็จขึ้นไปประทับบนรถพระที่นั่ง แล้วก็บ่ายหน้ากลับทันที ตอนนี้คนเก็บเงินรถรางตาเหลือก ตกตะลึง เมื่อรู้ว่าผู้ที่ตนทะเลาะเรื่องค่าโดยสารและไล่ลงเมื่อกี้คือในหลวง ถึงกับมือเท้าอ่อนเหงื่อโซมกาย คิดไปคิดมาเลยร้องไห้โฮ เพราะเจ็บใจตัวเองที่มีตาหามีแววไม่ เล่นกับใครไม่เล่น ไปเล่นกับเจ้าชีวิต คราวนี้เห็นทีหัวขาดแน่นอน นั่งร้องไห้สะอึกสะอื้นเป็นที่น่าสงสาร รุ่งขึ้น ตำรวจมาสืบหาคนเก็บเงินรถรางแล้วจับกุมตัว คนเก็บเงินรถรางหน้าซีดเหมือนคนตาย ลาลูกเมียและเพื่อนฝูงเป็นการใหญ่ นึกอยู่ในใจว่าโทษของตนนั้นต้องถูกตัดหัวสถานเดียวแน่นอน ตำรวจพาคนเก็บเงินรถรางเข้าเฝ้าถึงท้องพระโรง ถึงกับเป็นลมแล้วเป็นลมอีกเลยทีเดียว ตำรวจต้องช่วยพยุงเข้าไป พอเข้าไปถึงพระที่นั่ง คนเก็บเงินรถรางถวายบังคมท่าทางเงอะงะ วิงวอนขอพระราชทานชีวิตเอาไว้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงทอดพระเนตรเห็นอาการของคนเก็บเงินแล้ว ก็ให้ทรงนึกขำ แต่ก็ทรงแสร้งทำพระพักตร์บึ้งตึง มีพระราชดำรัสตวาด และด่าว่าคนเก็บเงินรถราง ตรัสว่า โทษถึงประหาร กูเป็นเจ้าเหนือหัวแท้ๆยังทำกับกูได้ถึงเพียงนี้ จะเก็บเงิน กูก็จะให้ แต่เผอิญกูลืมเอาไป ผัดก่อนก็ไม่ได้ คนแบบนี้อยู่ไปก็รกแผ่นดินของกู แล้วตรัสเรียกมหาดเล็กไปหยิบถุงถุงหนึ่งมาถวาย ต่อจากนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็ตรัสเรียกคนเก็บเงินรถรางเข้าไปใกล้ๆ ทรงยื่นถุงให้แล้วตรัสว่า เอ้า เอาไป ถ้าเมืองไทยมีคนทำงานตามหน้าที่อย่างนี้มากมาย บ้านเมืองก็เจริญ เมื่อคนเก็บเงินรถราง รับถุงนั้นออกมาแล้ว ก็มีรับสั่งให้นำตัวออกไป พอพ้นวัง ตำรวจบอกว่ากลับบ้านได้ คนเก็บเงินรถรางประหลาดใจ เอ๊ะ เรื่องมันยังไงกันนี่ พอตำรวจจากไปแล้ว จึงนึกถึงถุงที่พระราชทานมาให้ เปิดปากถุงออกดู เห็นเป็นเงิน จึงเทออกมานับ ปรากฏว่ามีทั้งหมดชั่งหนึ่งพอดี คนเก็บเงินรถรางยิ้มออกมาได้ ทรุดตัวลงนั่งกลางถนนนั่นเอง หันไปทางที่ประทับของในหลวงถวายบังคมลา แล้วเดินตัวลอยยิ้มแป้นกลับบ้านทันที